คุณผู้ชมวันนี้ข้อมูลใหม่ที่ทางผู้การเนี่ยไปคุยกับกิจมาแล้วมันเป็นเรื่องราวที่น่าตกใจกลายเป็นว่าใหม่วันนั้นตอน5 ทุ่มที่รถเก๋งคันนี้ขับมาจอดตรงประตูซุ้มวัด จุดตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ห่างจากหน้าอู่แค่ไม่กี่เมตรนะคะไม่กี่ร้อยเมตรเลยไม่ถึงด้วยมั้ง
ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่
10 เมตรฮะเดินมาเนี่ยก็ถึงแล้วแป๊บเดียวเอง
อู่เนี่ยมันจะอยู่ตรงซ้ายมือประเด็นคือเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้สอบกิจในคุกแล้วกิจยอมรับว่ามัดในรถน่ะมัดจริงพี่แต่มัดแค่รอบนึงนะ มันหลุด
อืม
กิจก็เลยมีการมัดรอบสอง
อ๋อ
มัดรอบสองเขาบอกว่าเป็นการมัดภายในบ้าน
เออ
เพราะฉะนั้นจริงๆภาพสุดท้ายที่เราเห็นจริงๆ5 ทุ่มตัวนี้เดี๋ยวทีมงานเอาตัวนี้ไว้นะคะ วินาที5 ทุ่มของวันที่27เนี่ยที่ตอนแรกบอกว่าเอารถมาจอดซุ้มวัดปุ๊บแล้วก็ให้เพื่อนอีก2คนลงจากรถไปเพราะโอ๊ตขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้ว
อืม
แล้วเพื่อนก็ลงจากรถเหลือแค่ช่างกิจกับใหม่2คน แต่กลายเป็นว่าพอรถมาจอดตรงนี้มันมีการพาเข้าไปมัดในบ้านอีกนะ
เออ ซึ่งประเด็นเนี้ยฮะคุณผู้ชมว่า เอ๊ะใครถ้าสมมุติว่าบอกการถูกไหมตอนนั้นผมจำถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ช่างกิจบอกว่าส่งการตรงหน้าร้านสะดวกซื้อถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วการบอกว่าเห็นตอนมั
อืม
ดตอนไหน เพราะถ้ามัดที่อู่ ทางเข้าเนี่ยมันก็ต้องเห็นว่ามีคนลง
อืม
ถูกไหมฮะแต่เขาบอกว่าขับมาเนี่ยข้างหลังอีตรงหลังซุ้มประตูวัดคุณผู้ชมเห็นซุ้มประตูวัดไหมฮะหลังจากตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับกล้องวงจรปิดมันจะไปไม่ถึง
ออกไปอีกทางด้วย
ออกไปอีกทางนึงสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่า อู่เนี้ยมันน่าจะเข้าทางริมถนนได้และก็เข้าทางด้านข้างได้ ถ้าเข้าทางด้านข้างมันเป็นไปได้ไหมที่มัดกันตอนแรกแล้วอาจจะดิ้นหลุดเพราะ
อืม
คุณใหม่เขาบอกเลยคุณใหม่เป็นทหารเก่านะ
อืม
แล้วตัวใหญ่กว่าช่างกิจตัวใหญ่กว่าพวกนี้อีกเพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องมีแรงสู้
ค่ะ
ต้องสู้แล้วจนมันหลุดหลังจากนั้นต้องมีการเอาปืนขู่แล้วก็อุ้มคุณใหม่เข้าไปในอู่เพราะจากคำสารภาพของช่างกิจบอกว่า พอมัดรอบแรกแล้วมันหลุดก็เลยมีการอุ้มทางด้านของคุณใหม่ธนาสารเข้าไปในบ้าน
อืม
แล้วก็ไปมัดกันอีกรอบนึงหลังจากมัดเสร็จปุ๊บตามคำให้การของช่างกิจล่าสุดที่ให้การกับผู้การนะฮะบอกมัดในอู่เสร็จปุ๊บ เอาขึ้นรถ
อืม
มีคนพาขึ้นรถหลังจากนั้นผมอยู่กับทางด้านของใหม่ธนาสารแค่2คน
หรือเป็นไปได้ไหมว่าไอ้การมัดมันเกิดขึ้นหลังจากที่รถอะค่ะมันจะออกจากประตูซุ้มวัดมา
ใช่ไงผมกำลังจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเรามีแค่วงจรปิดด้านหน้าแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมถึงมั่นใจแล้วบอกมาโดยตลอดว่า ช่างกิจไม่ได้มัดคนเดียวตามคำให้การตอนแรกที่โกหกเจ้าหน้าที่ตำรวจจนสุดท้ายบอกว่ามีคนมัด2คนด้านหลังซุ้มประตูวัดมันต้องมีกล้องวงจรปิดหรือมีคลิปหรือมีการรับสารภาพว่าพอทางด้านของช่างกิจมาจอดตรงซุ้มประตูวัดตรงเนี้ย
อืม
พอมันจอดเสร็จปุ๊บ เอ๊ะ พอจอดแล้ว
อืม
เอาลง
อืม
พอลงเสร็จปุ๊บใครเป็นคนอุ้มลง
อืม
2ช่างกิจ ทุกคนบอกเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะเอาปืนจ่ออยู่และมัดคนเดียวมันมัดไม่ได้
อืม
เป็นไปได้ไหมล่ะช่างกิจเอาปืนจ่อ แล้วมีคนหนึ่งในแก๊งเก่งมิราสีแดง
ค่ะ
ซึ่งถ้าตัดโอ๊ตออกไปนะโอ๊ตขับรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะเพื่อจะกลับบ้าน เหลือแค่นิวการและก็แท็บ
อืม
ซึ่งมีผู้ชายสองคนก็คือแท็บกับการ
ค่ะ
ถ้าสองคนนี้บอกไม่ได้ร่วมมัดก็ต้องไปหาเรื่องพิสูจน์มาให้ได้ว่าผมไม่ได้มัดผมไม่ได้ช่วย
อืม
แล้วเป็นไปได้ไหมล่ะแท็บคนเดียวแท็บก็ตัวเล็กนิดเดียวและแท็บมีปัญหาเรื่องต้องฟอกไตอีกจะไปสู้กับใหม่ธนาสันซึ่งใหม่ธนาสันเป็นอดีตทหารเก่าแล้วสามารถที่เขาบอกโอ้โห ดิ้นหลุดได้จากการมัดเชือกแค่ครั้งแรก คุณผู้ชมฮะตำรวจต้องมีหลักฐานอะไรบางอย่างถึงจะมัดตัวพวกนี้ได้แล้วบอกว่าสองคนผมยิงยิงเสร็จปุ๊บผมเอาไปทิ้งเรียบมอเตอร์เวย์
คำถามคือในคืนนี้ 27 มกราคมรอยต่อเข้า 28 มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่สุดท้ายแล้วเนี่ยมีจุดที่หยุดก่อเหตุอีกจุดหนึ่งใช่ไหมคุณผู้ชมคะไล่ภาพไปหลังจากที่รถคันนี้ขับออกไปตอน 5 ทุ่มกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือประมาณเที่ยงคืน 52 นาทีวันนี้เราก็ลองดูว่า กิจเองมีการติดต่อกับใครอีกไหมพอกลับเข้ามาแล้วลองดูนะคะเที่ยงคืน 52 กิจขับรถมิราสีแดงกลับมาที่บ้านแล้วใช้ทางคืออ้อมไปอีกทางหนึ่งแล้วนะก่อนจะมาจอดเพราะวัดมันจะไปทางขวามือของจอ ใช่ไหมแต่ว่าตอนกลับมากิจกลับมาทางซ้าย
ครับ
ก็คือวนแต่ไม่เป็นไรหรอกถนนมันอาจจะวนกันได้แต่ให้ดูพฤติการหลังจากนั้นค่ะ 2:48 นาทีกิจขับรถกระบะตู้ทึบสีบรอนซ์ออกไปจากบ้านวันนี้สิ่งที่เรากำลังสงสัยว่ากิจไปไหน เห็นบอกว่าคืนนั้นกิจไปทำงาน เหมือนไปใช้ชีวิตตามปกติแล้วตอนแรกเนี่ยไอ้รถกระบะคันนี้ก็คือกระบะคันที่สุดท้ายโดนจับกุมตัวได้จำได้ใช่ไหมคะ กิจเนี่ยใช้ชีวิตปกติเลยไปส่งของช่วงกลางดึก แล้วก็กลับเข้ามาอีกทีหนึ่งคือ 9:02 นาทีตอนเช้ากลับมาที่บ้านแล้วก็อยู่ภายในบ้านเท่ากับว่าพอวันหลังวันอุ้มฆ่าปุ๊บเนี่ยกลับมาสงบสติอารมณ์ที่บ้านหรือกลับมาทำลายหลักฐานอำพรางอะไรไหมแต่จะเห็นว่าวันเนี้ย
อืม
ไม่ได้เข้าไปที่บ้านพรนะจนกระทั่งช่วงกลางดึกจำได้ไหมคะวงจรปิดวันที่ 28 ที่ช่างกิจเข้าไปอยู่กับน้องพรในหมู่บ้านน่ะที่เราบอกว่าพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บเนี่ยน้องพรก็พากิติโชติกลับมาที่บ้านออกจากบ้านไปตอน 4 ทุ่ม 9 นาที โดยปากคำของ ช่างกิจก่อนหน้านั้น อ้างว่าเนี่ยพรวันนั้นแปลกมากทั้งวันเลยและสุดท้ายเป็นวันที่พรสารภาพกับผมว่าพรมีผัวแล้วแล้วพรน่ะ
ครับ
ผัวหายผมก็เลยเดินทางไปที่บ้านจะพาเขาไปแจ้งความตีเนียนทั้งหมดทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนจัดการเองเสร็จสรรพแล้วก็กลับเข้าไปที่บ้านเขานี่คือภาพหลักฐานทั้งหมดค่ะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้น้องชายของช่างกิจก็คือคุณพันธ์บอกกับทีมข่าว amarintv ว่า ดีใจนะที่รู้ข่าวว่าพี่ชายเนี่ยให้การรับสารภาพในหลากหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรล่ะเชือกที่ใช้มัดคุณใหม่ธนาสันใครช่วยใครไม่ช่วยบ้างน้องชายบอกแบบนี้ฮะการที่ช่างกิจหรือไอ้เจ้ากิติโชติเนี่ยรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะเกิดจากความสำนึกผิดแล้วก็รู้สึกผิดเพราะเข้าไปอยู่ในเรือนจำอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต้องการอิสรภาพเมื่อไม่ได้อิสรภาพมันก็ต้องเปิดเผยความจริงออกมาสำหรับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฐานะที่ผมเป็นน้องชายของฆาตกรและก็ครอบครัวยอมรับมาโดยตลอดว่าช่างกิจพี่ชายของผมเป็นคนลงมือกระทำแต่เชื่อว่าที่พูดมาทั้งหมดคือเรื่องจริงแม้ว่าจะยังไม่ได้ยินกับหูตัวเองเป็นการทราบมาจากข่าวเท่านั้นส่วนตัวในฐานะคนในครอบครัวแม้ว่าจะกระทำความผิดยังไงสุดท้ายก็ยังรักพี่ชายและคาดการณ์ว่าตอนนี้ พี่ชายน่าจะสำนึกผิดแล้วอยากบอกพี่ชายให้พูดความจริงทั้งหมดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคดีนี้มันจะได้จบสักที
ให้ผมคิดเขาก็น่าจะสำนึกผิดแหละแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่ผมเชื่อคำพูดพี่ชายผมว่าถ้าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยผมว่าเขาน่าจะพูดความจริง
ในมุมมองเราเราก็ยอมรับในมุมที่พี่ชายเราออกมาพูดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชายเขา บอกอะไรยังไงแบบไหนครับผมไม่รู้ว่าเขาบอกอะไรบ้าง
ในฐานะจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ก็เป็นพี่ชายที่เรารัก
ใช่ ใช่ครับ พี่ชายผมคนเดียวผมมีคนเดียวพี่ชายที่เป็นแท้ๆ
ครับ
ผมก็รักพี่ชายผมแหละครับ
เนี่ยค่ะก็
รอ
ครอบครัวหลายๆคนวันนี้เนี่ยต่างคนก็ต่างเชื่อนะว่าลูกหลานตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่กิจเนี่ยรับไปเต็มๆน้องชายก็บอกผมก็รักเขาแหละก็คนในครอบครัวเดียวกันแต่ผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
กับ